ร้านก๋วยจั๊บ เก้าเก้ารสแซ่บนะคะ ก๋วยจั๊บรสแซ่บเก้าเก้าอยู่ตรง สี่แยกไฟแดงนะคะ เอาก๋วยจั๊บเนี่ยค่ะ ร้าน ก๋วยจั๊บเก้าเก้า เอาถ้วยหนึ่งนะคะ หมูยอหมูเด้งซี่โครงหมูเลือดหมูตีนไก่น่องไก่ ไก่ฉีก ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบนะ ขอขอถ่ายหน่อยนะคะ
จ้า
อันนี้ เป็นตีนไก่
ขาไก่น่องไก่หมูเด้งเลือดหมูไข่นก
อ๋อ เออ
ไก่ฉีกหมูยอไข่ลวก
ขี่ปาดไปปาดมามองไม่เห็น
ใส่อะไรบ้างเอ่ย
<laughs> ใส่เอ่อ
รวมไปเลยใช่ไหม
รวมรวมก็ได้ค่ะ นะคะ แนะนำร้านนี้นะคะ เก้าเก้าก๋วยจั๊บ สี่แยกไฟแดงนะคะ เปิดมานานหรือยังอะครับ
ยี่สิบสามปี
อ๋อ
อันนี้รุ่นที่สองแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ร้านนี้ยี่สิบสามปีแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็เป็น ตีนไก่น่องไก่ ต้มเลือด
นี่เป็นเส้นเปียก
อ๋ออันนี้เส้นเปียก
แล้วก็เรียกเส้นสด
อ๋อ
ทำใหม่
อ๋อ ทำทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองก็ไม่ไหวแต่ว่าก็คือเราก็ให้เราสั่งทำ
อ๋อสั่งทำโดยเฉพาะ
ค่ะ โดยเฉพาะ
อืม
จับอุบลหรือจับยวนจะเป็นเส้นเล็ก
อืม
รอให้น้ำเดือดเดือด
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะคะ
เปิดประมาณเจ็ดโมงครึ่งสามทุ่มครึ่ง
โห ถึง
ลากยาวเลย
ลากยาวเลย
น้ำเดือดก็ทิ้งลงนะคะ
อ๋อ
คนแค่สองสามครั้งก็ปิดได้เลยมันจะสุกเร็ว
อ๋อ ใครซื้อกลับก็ซื้อแยกได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไปต้มเองได้เส้นก็จะใส เหนียว น้ำซุปร้านเราจะใสนะคะ
จ้ะ
จะไม่ ไม่เป็นสี ดำซีอิ๊ว
จ้ะ มีมีมีเป๊ปซี่มีโค้กอยู่ใช่ไหมคะ
มีค่ะ
จ้ะ
หอมเจียว
โหน่ากินมาก
เนี่ยเจออีกทีเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพริกผัด
อ๋อจ้ะ ร้านเก้าเก้าก๋วยจั๊บ อันนี้เบอร์โทรศัพท์ อันนี้เบอร์โทรศัพท์ร้านใช่ไหมคะ อ๋อ ก๋วยจั๊บอุบล ครับ ก๋วยจั๊บอุบล น่ากินมาก เส้นเหนียวนุ่ม มีไข่ด้วย หมูยอ แล้วก็มีน่องไก่ น่องไก่ มีตีนไก่ มีไข่ ไก่ครับ
อันนี้จะเผ็ดมากนะคะต้องระวังนิดนึง
จ้ะ <laughs> จ้ะ มี เลือด มีไข่ มีตีน มีน่อง อันนี้ หอมเจียวแล้วก็ ต้นหอม ร้านอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงนะคะ ชื่อ